ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับช่องคิงผักกางมุ้งนะครับ ก็วันนี้เราพามาดูอิตาชินะครับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ก็ ถือว่าไม่แกะกล่องนะครับคันนี้ รถเนี่ยเพิ่ง ยี่สิบกว่าชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณเคลียริ่งนะครับ แหม ตัวนี้ บูมกับอาร์มยาวนะครับอิตาชิ พุ่งกี พุ่งกีไม่ใหญ่นะครับอิตาชิร้อยสามสิบ โอ้อัดโตแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ โอ้ อัดโตอะไรไม่รู้นะครับใหญ่มาก ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ต่ออะไรนี่ ต่อเทพตาโร อ๋อต่อไม้เทพตาโรครับ ใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้ หอมมากนะครับต่อไม้เทพตารู ต้นนี้ก็ใช่ครับเทพตารู
ตัวนี้เดินเอา
ก็เป็นงานเคลียริ่งนะครับ อิตาชิร้อยสามสิบ แม่เล่นต่อใหญ่เลยครับ ถือรถใหม่นะครับ เราตามล่าจนเจอนะครับรถขุด ก็ปุ้งกี้ไม่ใหญ่นะครับอิตาชิปุ้งกี้ห้าพัน ซับจานใจนะครับ ของตีมานซับจานใจ แหม บูมกับอาร์มนี่ยาวมากเลยนะครับฮิตาชิร้อยสามสิบ ตัวนี้น่าจะเป็น boom arm พิเศษนะครับ boom arm ยาวพิเศษ ก็เป็น ห้าจี นะครับรุ่นห้านะครับ เออ เป็นน่วมนะครับ ก็คลิปนี้เรามาดูรถใหม่นะครับรถใหม่ๆ ทำมาเคลียริ่ง ในบรรยากาศนะครับมืดฝนนะครับ มันจะครึ้มๆหน่อยๆนะครับ ก็ปกติเราเห็นแต่สองร้อยนะครับฮิตาชิ วันนี้ก็มาไต่ร้อยสามสิบให้จมนะครับ ก็ผลิตที่อินโดนะครับอินโดนีเซีย นี่ก็ roller นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับแกเรียนสองตัว ช่วงล่าง แต่เสียนิดเดียวครับปุ้งกีเล็กนะครับฮิตาชิ ไม่รู้เป็นไรนะครับใกล้นี้ รถ พิกัดขนาดกลางนะครับหมู่แต่ปุ้งกีเล็กนะครับ รถใหม่ๆครับใครๆก็ชอบนะครับ เสียงนะครับเสียงนำนิดาดังนิ่มกว่าตัว ห้าจี นะครับสองร้อยนะครับ ก็สองร้อยจะดังแบบ หยาบๆนะครับ แต่ตัวอ่าตัวนี้นะครับเสียงเครื่องของเจ้า อิตาชินะครับร้อยสามสิบก็ดังกระอุ้มนี่ครับถือว่ากระอุ้ม ดังแบบมีพลังนี่ครับ โอ้ อันกวานมาเลยเนี่ย โอเคครับก็ต่อจากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ